สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ สวัสดียามเที่ยงนะคะ แม่ดาก็พัฒนาหลังบ้านให้คุณยายนะคะ เผาขยงขยะนะคะ แล้วก็จะไปซักผ้าก็เลยเดินมาทางหลังบ้านนะคะอู้เห็นรังมดแดงนะคะป๊าดสังกะสี เปิดไปตอนพายุลมพายุหรือเปล่านะคะ นี่ ทุเรียนนะคะ ที่เขาปลูกข้างบ้านแม่ดานี่เขาเปิดน้ำใส่แล้วโตไวมากเลยนะ เอฟ ซี เขาเปิดสปริงเกอร์ใส่เลยนะนั่นน่ะโอ้โตไวมากเลยอุดมสมบูรณ์ ทุเรียนชอบน้ำนะคะ ชอบน้ำต้องรดน้ำตลอดหรือว่าเปิดน้ำสปริงเกอร์ไว้ให้มันตลอดเนาะดูต้นส้มโอหลังบ้านแม่ดา แต่ว่าต้นส้มโออันนี้เป็นเขาเรียกว่าปลูกเม็ดนะคะ ดกมากนะคะ หล่นทิ้งทุกปีนะคะ ไม่เคยกิน เพราะว่ามันเนื้อมันแข็งค่ะ มันเปรี้ยว แต่ว่าอยากกินมะพร้าวนะคะจริงๆทำยังไงถึงจะได้กิน เดี๋ยวเราลองไปสอยดูสิ เราต้องปลูกมะพร้าวนะคะ พันเตี้ยเราไม่ต้องปลูกต้นไม้อย่างอื่น เพราะว่ามันจะสูงตามนะคะ มันมันก็ต้องการแสงเหมือนกัน มันไม่อยากให้ใครแย่งนะคะจะได้ส้มเขียวหวานนะ เอฟ ซี ถ้าดูแลเอาน้ำให้มันใส่ปุ๋ยให้มันนะ ไม่ต้องไปซื้อเลยค่ะ นี่ ปลูกแล้วลูกมันก็เต็มต้นด้วยนะ ดกด้วยนะ อันนี้คือเขาปล่อยให้เครือลุมแม่ดามาตัดออกแล้วนะ ถึงได้เห็นต้นส้มโอนะต้นอ่าส้มเขียวหวาน ส่วนมะขามก็ดกดกนะคะ แต่ว่ามันเป็นมะขามเปรี้ยวนะคะ มะขามพันฝักใหญ่นะคะ ไม่รู้จะปีนได้หรือเปล่านะ อยากได้อยู่ เอาไปเก็บไปไว้กินเนาะ แล้วก็จะไปเก็บส้มโอ แต่ว่าสอยมะพร้าวก่อนนะ ลองไปสอยดูสิ เดี๋ยวแม่ดาลองไปสอยมะพร้าวดู ต้องปลูกแยกนะต้นไม้อย่างอื่นไม่ต้องปลูกผสม เฮ้ย ว้าว นี่ แตก โอ้ น้ำมันหกเลย แสดงว่า โอ้หืมหวานค่ะ อืมหืมเนื้ออ่อนๆค่ะ ไม่ได้กิน เนื้อมันอ่อนเกินไป ส้มโอที่ใส่ลงยังไม่ได้เก็บนะคะ เก็บขึ้นวัดป่าภูไม้ฮาวนะคะส้มโอสุกหมดแล้วนะ แต่ว่ามันต้องอะไรนะ มันต้องให้ปุ๋ย มันต้องให้ปุ๋ยมันถึงจะ เนื้อมันจะนิ่ม อันนี้น้ำก็ไม่พอ โอ้ย เชื่อไม่ถึงเลย น้ำก็ไม่พอ เพราะว่าลูกไม่เปิดน้ำมาใส่ แม่แม่ดาต่อสปริงเกอร์มาหมดเลยนั่น แค่เปิดน้ำใส่น้ำก็ทั่วถึง เพราะว่าแม่ดาต่อท่อมาหมดแล้วเนี่ย เดินน้ำมาหมด เดี๋ยวแม่ดาขึ้นไปสอยก่อนนะ แต่ว่าแม่ดาใส่กระโปรงนะ จะต้องไม่ถ่ายคลิปนะ เพราะว่าใส่กระโปรงไม่ได้ใส่กางเกงนะคะ มดแดง ใหญ่จัง เราจะแย่ไข่มดแดงดีไหม รังใหญ่ใหญ่ ต้นส้มโอจะหัก เห็นว่าแม่อ้วนมาเนาะอยากจะเอาไปฝากแม่อ้วนนะ เอา เอา ลูกนี้ใหญ่จัง ทำไมมันเบาหมดแล้วล่ะ แต่ก่อนนักหนักนะ แต่ว่ามันเบาหมดแล้ว โอ้มันสุกตั้งนาน เออมันเก่งอยู่
แม่คุณบอกว่าหมอหมอเขาโทรมา
บอกเลยบอกเลย
หมอบอกน่ะเรื่องไปเบิ่งตัวอย่างการการเขาเลยนะ เดี๋ยวว่าเขาจะ เดี๋ยวเราว่าเราไปนั่นเขาเราจะเกิดขึ้นห้องเด้อ เด้อว่าไปก่อนแล้วแบบ ก็คืออันนั้น
แต่ว่าเราจะพาไปซัก
ไปแล้วยกข้างไม่ได้ทิ้งไว้แต่ก่อน
โอ๊ยโอ๊ยขึ้นไม่ได้ นี่คือบักส้มโอนะคะอุ้ยหอมนะนี่ นี่เพราะว่ามันสุก จะแบกไปไหวหรือเปล่าเนาะดูสิ นี่ ดูใหญ่ทั้งนั้นเลย นี่นะคะ ดู มันสุกจนมันเหลืองหมดแล้วนี่ หอมนะคะ โอ้ วัดหลังบ้านนี้ก็ อยากได้เหมือนกัน อ๋อน่าจะแบกไปไม่ไหวแล้ว มันต้อง มันต้องอะไร มันต้องไอ เอากระสอบมาใส่อีก สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เต็มกระสอบ